ครึ่งแรกนะครับ
ลูกแรกอาวิ
เขาลอยมือ7ครับอยู่ด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับศิษย์ปุริ
เปลี่ยนไม่มีเหรอวะ
อยู่ด้านซ้ายมือท่านผู้ชมแล้วครึ่งเวลาแรกครับ
ไม่โยนลูกไหน
เขาลอยนะครับเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนแล้วก็ทักทายจังหวะนี้ก็ยังได้เปิด corner นะครับสำหรับเขาลอย
เนี่ยเราใต้กอไผ่อะพี่ร้อนต้องไปนั่งใต้กอไผ่ป่ะแอบ
เราจะเปิดเข้ามาครับโดยอนุสรณ์สุขพุก อนุสรณ์ครับยอดไปเสาสองได้มายังไม่ผ่านครับขวัญชัยศรีสว่างปวเรศให้มาเจนรงค์แก้วมาลาเจนรงค์ไหลครับเดชนรงค์จินดาวงศ์ว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้เปิดลึกไปนิดครับเสิร์ฟเจนรงค์แก้วมาลาเป็นลูกทุ่มของเขาลอยหมู่7จบพงษ์ดวงตาแล้วนพเสียงแก้วดึงบอลลงดีครับคืนมาสรวิศักดิ์เกตเบิ้ลขึ้นมาว่า จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านก็เป็นสุภกิจแต้มเล็กของศิษย์ปุริครับพวนทิ้งออกไปยังได้ทุ่มชัดชัยใจมง ของเขาลอยครับชัดชัยมาธนนพเสียงแก้วธนนพดึงแล้วพลิกได้ไหมพลิกไม่ได้วันชัยศรีสว่างตัดมา จะพยายามจะไปครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็ยังหลุดออกข้าง ชัดชัยใจมงให้มาครับเจ้าพงดวงตาดึงแล้วหยอดแม่นครับครับอนุสรณ์ได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้อนุสรณ์ เปล่าครับสุภกิจแต้มฤทธิ์ นะครับก็เล่นกันด้วยความระมัดระวังนะครับทั้งสองทีมเพราะเมื่อเช้าพระพิรุณโปรยปลายลงมานะครับอาจจะทำให้สนามลื่นนะครับจังหวะขาด50นะครับไม่จำเป็นอย่าไปเล่นนะครับเพราะเราเจ็บขึ้นมาแล้วบางคนทำงานนะครับ บางคนมีงานทำ นะครับเจ็บขึ้นมาแล้วมันเสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะขาด50-50ก็นะครับอย่าเล่นกันนะครับอ้าวครับดูเกมกันต่อครับจังหวะนี้มโนคำพร้าวผู้สาประตูหมู่5ครับสกัดทิ้งออกมาได้มาเด่นณรงค์จินดาวงศ์พีเข้าในสวยครับเด่นณรงค์ไหล ว่าจังหวะนี้ไหลเลียดนะครับเด่นณรงค์จินดาวงศ์จะให้กับเจนณรงค์แก้วมาลาแต่ยังได้ทุ่ม ผมเป็นลูกคมสารพาง
ยืนปูไม่เต็มเลย
ผมวิษณุครับให้มา เจนณรงค์คืนมาเกือบไม่รู้กันครับสุภกิจแต้มฤทธิ์ให้มาครับขวัญใจศรีสว่าง ขวัญชัยแทงสวยครับเจนณรงค์เอาแล้วครับมีพื้นที่เจนณรงค์ให้เลยครับ นี่ครับจังหวะลื่นแต่ยังลุกขึ้นมาได้ไหมแล้วก็ เสียบใต้คานเข้าไปครับขึ้นนำแล้วครับสิบบุรี1-0นะครับจากเจนณรงค์แก้วมาลา
เออฟูนะ ฮะ
ว่าถือว่าวางเท้าได้ดีนะครับจังหวะนี้ลูกยิงของเจนณรงค์แก้วมาลาเริ่มกันใหม่ครับเวลาอยู่เยอะนะครับ
อ้าว ด่าเองดิ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ครับอนุสรณ์สุขพุกเจนณรงค์ตัดได้ดึงแล้วมาไม่ได้ครับสุสอนให้สวยครับธนนพเจ็ดแก้วธนนพโยกว่าขวัญชัยบางดีครับและจังหวะนี้ฝาวครับธนนพ สุภกิจแต้มฤทธิ์ ขวัญใจศรีสว่าง ขวัญชัยมาเปิดขึ้นมาเจนรงค์ให้ดีครับพงษ์วิษณุมาอีกแล้วครับเหลี่ยมเดิม ว่ารอจังหวะครับโอ้ยพงษ์วิษณุคมสุรภา
ก็เห็นแป๊บเดียว เปิดประตูแป๊บ
ผมวิษณุคมสุรภา
เปิดประตูมันกำลังถอดเสื้อผ้าถอดหมดแล้วแหละเปิดประตูไอ้ตกใจอะแต่ไม่รู้ไม่ล็อกนี่
ยอด ไม่ผ่านครับจังหวะนี้มงทิ้งออกมาแต่ยังได้ทุ่มนะครับสำหรับหมู่5หมู่ 6สิบปุริ
ว่ามันเดินหายไปไหนโอ้อยู่ข้างในแล้ว
ผมพิษณุคมสุรภา
โอ้บอกเห็น
ยังไม่ให้ครับเอาแล้วครับผมพิษณุมาเจนรงค์เกี่ยวบอลลงดีครับแต่ว่าจังหวะนี้เป็นข้าพงดวงตายิงทิ้งไปได้ก่อนครับแต่ก็ยังได้ทุ่ม
จะมาอายละเลยแก้ผ้า ไม่เมาก็ดีดีแต่พอเมาแล้วมันกวนตีนนะฮะเรื่อง
โดยพงษ์พิษณุคมสุรภา ผมพิษณุให้พลิกได้หรือเปล่าครับเจนรงค์มาโดนบีบสองบีบสองครับยังคืนมาควายดีนะครับอนุสรณ์สุภุเปิดพลาดเหมือนกันแล้ว ว่า จังหวะนี้แฮนด์บอลก่อนครับ
ไม่ให้เลยมีน้ำเกลือบอกก็เดี๋ยวถ้าเป็นแผลไปล้างเขาอยู่
เดชณรงค์จินดาวงศ์
ให้ยาพารากับ
แต่ไม่ได้เปิดฟรีคิกขึ้นมาครับของ
ไอเนี่ยหลอดเนี่ยมา
เขารอยหมู่ 7
ถ้าใครเส้นไม่มีบอก
จับพงดวงตาครับออกเลนเซนเตอร์ซ้ายอนุสรณ์สุภุกอนุสรณ์ให้นะครับมีชัดชัยได้ไหมอ้าวได้บอลครับมา
ไม่มีอ่ะหมดเลย บอก
แต่จังหวะจะพลิกไม่ผ่านครับผมพิษณุคมสุรพังษ์ผมพิษณุแทงมาทางแดนกลางครับ แล้ว
ตัดไปเลย
ว่าตัดสินใจยิงเลยเหมือนกันเดชณรงค์จินดาวงศ์แต่ยังไม่ผ่านจับพงดวงตาครับของเขาลอยเก็บบอลได้สวิสาเกตคืนมาที่ชับพง วิสิตจันทาแล้วครับวิสิตให้สั้นๆสลวิทจับจังหวะแรกไม่ดีเด็กเติมไปเอาได้สวิสเกตจัดชัยใจมุ่งชัดชัยเปลี่ยนแกนนะครับมาอนุสรณ์สุขุกจับจังหวะแรกทันไหม ไม่ทันครับอนุสรณ์สุขุก เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ของ สิทธิปุริ ผมเลือกคมสารพางไม่ทุ่มครับเป็นขวัญใจศรีสว่าง ครับขวัญชัยมาจับไม่ดีครับเจนรงค์แก้วมาลา เขารอยได้ทุ่มโดยชับพงษ์ดวงตา
กินเรียบร้อย
ครับชับพง ให้ธนนพไม่ได้ครับขวัญใจศรีสว่างจริงๆยังได้ทุ่มกินแดนเข้ามา
กระสอบครับ
สำหรับเขารอยสรุยสาเกตครับดูบอลลงดีแต่ว่าดูครับบัง
วิ่งกระสอบ
แล้วไม่ได้ครับเจนรงค์ตัดมาได้ผมวิษณุคมสารพางเปิดไม่ดีจัดชัยใจมุ่งตัดมาชัดชัยให้มาครับสรวิสาเกตดึงขึ้นมาครับอนุสรณ์สุขุกอนุสรณ์แทงไปชัดชัยเข้าขวายัดหน้าทุบออกมาได้ครับโอ้ยมานพคำพาผู้รักษาประตูของสิทธิผู้ฤทธิ์
เรียกกลับไปแล้วพี่
ยังได้ทุ่มเข้ามาครับสำหรับเขาลอยหมู่7 อัจฉริยใจมุ่งว่าดูครับไม่รู้จะให้ใครเหมือนกันครับมาธนนพเสียงแก้วดึงแล้วพลิกได้หรือเปล่าธนนพพลิกไม่ได้แต่ยังให้ได้ครับแล้ว อนุสรณ์เกี่ยวบอลลงโอ้ยว่าดูด้วยครับดูว่าสุภกิจแต้มลิศ ครับสุกิจศาสตร์ดูนะฮะกระตุกนะครับลงที่เทียมเชิญเลยครับนะฮะ
โอ้ขากระตุก
น้องดูลงมาดูมาเลย
เนี่ยเราเจ็บ
ขวัญชัยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง นะครับลงจังหวะลงติดเหลี่ยมนะครับเส้นมันกระตุกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งทำนะครับให้เจ้าตัว
แมนมีกระเป๋าป่ะ ใส่ของเกงเดี๋ยวพัง
ดูอาการของตัวเองก่อนนะครับ
ตอนลงไง
อันตรายนะครับจังหวะ
ขาก้าวแล้วตอนลงเนี่ยมันเส้น
กระตุกจังหวะลงแล้ว อาจจะเจอหลุมอย่างนี้นะ
กระแทกเส้นตรงนี้มันกล้ามเนื้อ
เดี๋ยวผู้เสียคนไปเยอะแล้วนะครับไม่เชื่อลองถามได้ครับสารวิศักดิ์เกตนี่ครับกำลังจะเริ่มรุ่งนะครับพอเส้นกระตุกบอกอย่าเพิ่งเล่นนะครับมันไม่เชื่อ นะครับผลสุดท้ายครับก็กอกแกกกอกแกกอยู่เนี่ย มันอันตรายนะครับสำหรับการกระตุกของเส้นนะครับเส้นเข่านะครับเส้นหลังเท้า
หมอไม่ไปดูวะ เออไหนวะ หมอดวงอะหมอดวงมีงง มันต้องมีสเปรย์ฉีดได้ลุกแล้วนะ เส้นมันยึด ฮะ
นะครับเดี๋ยวจบจากคู่ชิงอันดับที่3นะครับเรา
เปิดเลย
นะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับ วิ่งกระสอบชายนะครับวิ่งกระสอบหญิงนะฮะแล้วก็วิ่งสามขานะครับคู่ผสม
ไม่มีชักเยอะวิ่งอย่างเดียว
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ
เยอะอย่างเงี้ยไหวอ่ะเนี่ยลื่นเลยเนี่ย
ก็ แต่ละหมู่นะครับส่งตัวแทนนะครับ
ง่าย
เข้าร่วมในการแข่งขันได้นะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาภายในขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโก
ล้มปึ๊ดเดียวแล้วเส้นยึด
ประจำปี 2558
นี่โปรโมเตอร์ใหญ่ซิปุริ
เตอร์ใหญ่อะ ขามันเหมือนเท้าขากูเหมือนบวมๆเลยวะ นั่นครับ
นะครับยังไหวครับยังฟิตนะครับเด็กกำลังกินกำลังนอน
ขากูบวมไหมกูต้องเช้า
จิตจันทาแล้วหายไปครับเจชัย
เราได้ขา เพราะว่าแดง
ชัยว่าจับพงคืนไปที่ชัย ชัยไก่มุง หยอดแม่นหรือเปล่าครับว่าวันชัยศรีสว่างสนามมันค่อนข้างลื่นนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันสักนิดนะครับ
ลอยดิ
จังหวะ
ลูกนี้จะหมดแล้ว
50-50นะครับไม่สมควรเล่นก็อย่าไปเล่นกันนะครับ
ยิงเลยยิง ปั๊บโอ้
ในเตือนด้วยความเคารพเลยนะครับเพราะว่าเจ็บขึ้นมาแล้วนะครับมัน
ปั๊ม
ไม่เป็นผลดีนะครับกับ ตัวเองนะฮะ
เหลือแต่ข้ามันก็ไทยไว้ของจริงเลย
ก็ได้เปิดคอร์เนอร์ครับของศิปุริ
แอนบอกไม่ลอยจากดูดจุ๊บจุ๊บ เออต้มใช้ได้ไหมเปื่อยแล้วขาไก่ เออไว้มากินครับทำต้มยำนี้ด้วยแก้ม เปรี้ยวๆเผ็ดๆหน่อย ไหนไม่ถนัดตรงไหนตลาดไปไหนแล้วยังไม่เห็นตลาด
โดยพงษ์วิษณุคงสุรพัง
โอ้ยที่หายนะ
ครับพงษ์วิษณุให้โอ้โห ว่าไปโดนพวกเดียวกันเองครับ ไปโดน ได้โลกินดาวงครับสุภกิจแต้มฤทธิ์ครับเบิ้ลจังหวะนี้ได้ไหมครับว่าวิสิตจันทาแล้วให้สวิตาเกตเบิ้ลขึ้นมาสุภกิจ กรรมการครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับออกไปแล้วครับนะครับเจ็บนะครับ อนุสรณ์สุขพุกแล้วก็ส่งนะครับวีร ภพนะครับลงไปแทน วีรภพเจิมนาคนะครับ อนุสรณ์สุขพุกนะครับลงออกไปแล้วนะครับจังหวะเส้นกระตุกหน้าลงไปไม่ได้บอลครับเจนรงค์ใกล้มาลาตัดเข้าในดึงแล้วยังไม่ให้ครับเจนรงค์ ถ่ายออกไปครับปวเรศปอดเมืองซ้ายยัด นี่ครับพื้นสนามนะครับเป็นอุปสรรคนะครับ โอ้โห มันลื่นนะครับวสันต์พินโพกลางครับรับไม่ได้ครับบอล ปิ้นเข้าประตูไปครับ2-0นะครับศิษย์ปู่ลิหนีไป
สองหลัง สองหลังแล้วเว้ย
ก็เล่นชิบหาย
ใหญ่มาเว้ยสองหลังเว้ย
ก็เริ่มกันใหม่ครับ กับชัยแทงขึ้นมาครับธนนพเสียงแก้วธนนพ ว่าจะให้สรวิทย์ไม่ผ่านครับแต่ก็ยังได้ทุ่ม ครับปาดขึ้นมาไม่ผ่านครับขวัญชัยเก็บได้ชัดชัยสวยครับดึงจังหวะนี้ให้ว่า ไม่ผ่านครับติดขวัญชัยมีสว่างแล้วครับดูครับว่าพืชมาอีกแล้วครับโอ้ย
โอ้โหเล่นเอง
จับไม่ดีครับเจนรงค์แก้วมาลา
โอเค โอ้ยเยอะ
ครับธนนพเสียงแก้ว ได้หรือเปล่าครับพลิกไม่ได้แต่ยังตอกส้นมาได้ครับทางเจ้าพงดวงตาครับพงให้ว่าไม่ผ่านนะครับสรวิทย์ ยาวครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับทางด้านเจ้าพงดวงตาไหลสวยครับสรวิทย์สเกตเติมขึ้นไปเอาสรวิทย์กับขวัญชัยสรวิทย์คืนครับตามปอมเขาขวามายัดได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ยัดโอ้โห แล้วดูครับ
ตามรถเลี้ยง
นะครับพงศ์วิษณุคมสารพางว่าดูครับมาแล้วครับเป็นแผงไหลย้อนหลัง เปิด ให้แล้วเจนรงค์อ้าวโอ้ยพงศ์วิษณุ ไม่ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้ แปไม่โดนครับ แล้วขวาครับ
แม้เราคือนำอยู่สองลูก
บ้านผมเรียกว่าวนะครับ นะครับชมเกมกันต่อครับ ค่อยๆเซตเกมขึ้นมาชับพงดวงตา ชับพง กลองครับ ลูกลงตกพื้นแล้ว
แล้วถ้าเขามาโยนลูกที่มือให้เขาวะแล้ววิ่งไปเก็บลูกนั้นด้วย
เด้ง ต่างเตะเขาจะเส้นกันประตูขึ้นมาของ ศิษย์บุรีโดยสุภกิจแต้มฤทธิ์
พี่ขี่ไปซื้อเลย
ขวัญชัยศรีสว่าง ครับยังเก็บบอลได้ครับขวัญชัยผมพิษณุคมสารพางขืนตั้งกันครับสุภกิจแต้มฤทธิ์ เจนรงค์แก้วมารา เจนรงค์ให้ครับสุภกิจแต้มฤทธิ์ครับทางมาครับผมพิษณุคมสารพางองค์วิษณุครับคืนมาที่สุภกิจหามาเดนรงค์ ดูครับเราค่อยๆเจาะค่อยๆเซตครับขวัญชัยศรีสว่างริมเส้นด้านซ้าย ผมพิษณุคมสารพางมีพื้นที่แล้วครับผมพิษณุแทงครับยาวแล้วพลิกได้ไหม เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เป็นเดชและรงค์จินดาวงศ์3-0ว่าดูครับอะไรก็เข้าทางไปหมดนะครับ สำหรับคู่ชิงที่3ในวันนี้การแข่งขันฟุตบอล7คนนะครับ กีฬาภายในขององค์การบริหารส่วนตำบล ดอนตะโกนะครับซึ่งทำพิธีเปิดการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านนายกเอกชัยจิตทนนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกนะครับมาทำพิธีเปิดวันนี้นะครับเราจะมีพิธีปิดด้วยนะครับในช่วงของคู่ชิงชนะเลิศจบลงนะครับก็จะปิดโดยท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกเหมือนเดิมนะครับ ชมกันต่อครับจังหวะนี้ก็เป็นลูกทุ่มครับของเขาลอยวรวิศักดิ์เกตกับพงษ์ดวงตา ต้องจับไม้ไว้ครับครับสรวิทย์ไหลสวยครับจับจังหวะแรกยังบังได้จังหวะนี้ เป็นลูกทุ่มครับของเขาลอยวีรภพเชื่อมหน้า วีรภพให้ธนนพพักดีครับแต่ว่ายาวเกินไป เด่นนรงค์ ดูคำให้มาผมพิษณุคมสรพาง องค์พิษณุโดนบีบยกดีครับขวัญชัยศรีสว่างไอ้ว่ายังไม่ผ่านครับติดนิดเดียวของวิสิตจันทาแล้วของเขาลอยยังสกัดตรงนี้ออกไปได้ สิบลิครับได้ทุ่มโดยขวัญชัยศรีสว่าง ขวัญชัยครับให้เด็ดนรงค์มาเด็ดนรงค์ไม่ได้ครับจังหวะนี้ได้ไม้มาดูปั๊มบอลครับ ยาวกว่าครับยังเก็บบอลได้วีรภพเจิมหน้าครับของเขาลอย มาปล่อยบอลตกจังหวะครับให้สรวิทย์ยกดีครับมาครับธนนพเสียงแก้วธนนพมายังได้บอล แฮนด์บอลครับธนนพเสียงแก้ว ก็ได้เปิดฟรีคิกครับสำหรับศิษย์ปู่ลิ โดยขวัญชัยศรีสว่าง ขวัญชัยมาเปิดไม่ดีครับมา ลูกตินหลุดออกหลังครับก็ ทางแต่เขาจะแจ้งเก็บประตูขึ้นมาเนี่ยของเขาดอยหมู่7และใจใจมุ่ง เอาละครับเขาเรศกดเรื่องให้โอ้โหกินจังหวะนี้แรงเกินไปครับแล้วบุญสินก็ปารุวิทหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ สำหรับกีฬาพื้นบ้านนะครับลงทะเบียนไม่รู้ลงทะเบียนที่ไหนเหมือนกันนะครับก็นะครับหมู่ไหนนะครับ จะ ส่งนะครับ